จะเอาชานม
ชานมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่มาพี่มาไม่บอก
โอวัลตินก็ได้ครับพี่ ง่ายๆ อุ่นๆคราวนี้
โอวัลตินนะแต่
คราวนี้
เย็นไหมอ่ะ
สรุปเราสั่งอาหารเมื่อกี้เราไม่ได้ไปไล่พี่ลงแล้วใช่ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนแผน
สั่งมาได้ไหมสั่งอาหารมายัง
ฮะสั่ง
อ่าเอามานี่ดีกว่า
สั่งอาหารมานี่
อยู่ตรงนี้ดีกว่าร่มรื่น
อ๋อว่าจะไปนู่นกันใช่ไหม
ไม่เพิ่งจะคิดเพิ่งจะคิดเมื่อกี้เอง
แต่ลงมันจะร้อนหน่อยใช่มันไม่มีต้นไม้
ตรงไหนร้อน
โอ้ยไม่ร้อน
บ้านป่าเนี่ยเหรอร้อน
ไอ้ลงไอ้ลงอ่ะ
อ๋อตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ร่มรื่นกว่า
ไม่ร้อนหรอกเขาก็มีที่เย็น
แล้วมันเป็นท้องนาไงแล้วมันทำสังกะสีมันก็ยังว่าแต่ว่าอาหารมันเยอะ
โอ้อันนี้เรา
คนงานก็เยอะ
ปรับปรุงชั่วคราวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาทัวร์จีนสีขาวมาลงไม่เอาสีเทา กู ว่าหาเหาใส่หัวตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ย ว่าไงครับท่าน ท่านผู้กำกับเอ้ยตามเลย เอ้ยตามทางนู้น นี่เห็นไหมเจ๋วไหมไม่ต้องตากล้อง
เออ เออเออมี
มึงแท็กคนนู้นเถอะไม่ใช่แท็กคนนี้
โอ้มีอย่างนี้ได้ด้วย
แท็กคนนี้
เออสุดยอดเว้ย
ไปทางนู้น
ทางนี้ที่เฮ้ยทางนี้เฮ้ย
เดี๋ยวนะมา
อ๋อ
มัน tracking ผมไงปิ๊บปิดก่อน ปิด ปิด
เออ ยุคนี้นะ
ไฮเทคหมดทุกอย่าง
โอ้ไฮเทคฟ้า
อืมอ่ะ แล้วก็ปิด
ได้ได้อะไรนะลูกเอาน้ำอะไร